นะฮะ อยู่กับ แอด Yota Yongburee เหมือนเดิมใน บุก Live นะครับ อ่านว่าบอกอุกบุก C R L I V E บุก Car Live นะครับ ใครลงมาดูไลฟ์นี้แล้ว sound check กันหน่อยเร็ว เสียงชัดไหม ภาพกระตุกไหมฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ YouTube YouTube แนะอะไรมานี่ ระหว่างทางก็มีนี่นะ อ๋อ โอเค น่าจะเรื่องของ Layout ข้างในแอปนะ คือไลฟ์วันนี้คือหลังจากห่างหายมาสองเดือนสำหรับการไม่ปล่อยคลิปใหม่ก็ live streaming นี่แหละนะครับ เหตุผลง่ายๆก็ย้ำไปหลายครั้งแล้ว ย้ำให้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ช่วงนี้ติดปัญหาเรื่องการเรียนแหละ หลังๆนี่คือว่าแอดก็น่าจะเริ่ม ไม่ค่อยได้ลงคลิปใหม่ เพราะว่าแอดก็เริ่มจะมุ่งไปทางสายเรื่องการเรียนส่วนตัวแอดเนาะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้เห็นคลิปใหม่จากช่อง Yota Yongburee Channel ได้น้อยและยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงฮะ ช่องเราความเคลื่อนไหวยังมีเรื่อยๆเนาะ โดยเฉพาะโพสต์ชุมชนนะครับ ในช่องของ Yota Yongburee Channel เองทำเรื่อยๆนะฮะ โพสต์เรื่อยๆนะครับ ผมยืนยันว่าไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับ แล้วก็วันนี้เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าว่างจัดครับ เพิ่งเปิดเทอมไม่กี่วันแล้วเพิ่งเลิกเรียนไปแค่นั้นเองนะครับ ไหนๆก็ว่างจัดขนาดนี้แล้ววะอืม ไปหาอะไรทำดี แต่ไปมาเฮ้ยโชว์รูมใหม่เปิด แล้ว ทีเนี้ยไปคุยกันข้างในว่า เฮ้ย ขอดีได้ไหม ปรากฏว่าอ่ะได้ได้ได้ ยินดีฮะ เลยว่า มาแบบงงๆซะงั้น ได้พาทัวร์กันงงเลยซะงั้นเลยกลายเป็นที่มาของไลฟ์วันนี้นะครับเดี๋ยวพาทัวร์นะครับผม วันนี้เดี๋ยวจะพา นี่ฮะ โชว์รูมใหม่ที่ว่านี้คือเนี่ยฮะ เนี่ย คุณดูบรรยากาศข้างนอกก่อนนะครับ ไปแป๊บๆใช่ไหมครับ นั่นแหละครับพี่น้อง บี วาย ดี หนึ่งโคราชสาขาในเมืองนครราชสีมาฮะ เปิดอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง เปิดแล้วนะ นี่ให้ดูบรรยากาศนะ นี่ถ้าคุณผู้ชมนะฮะ ก็ตอนนี้นะ เดี๋ยวสิ่งใดก็บอกเส้นทางกันก่อนเนาะ ถ้าคุณผู้ชมอยู่โคราชอยู่แล้วเนาะ ออกจากอนุสาวรีย์ยะโมมานะฮะ ก็คือรู้ตรงนู้นนะครับ ขับลากออกไปกันยาวๆเลย ขับกันยาวๆเลยฮะ ถึงจากแยกอนุสาวรีย์ท้าวสุรท้าวสุรนารี เออ นะ ขับยาวๆไปนะฮะ ขับไปก่อนถึงโรงแรมแคนทารีอีกเกือบกิโลนะฮะ ซ้ายมือ เลี้ยวมาได้เลยนะฮะจอดรถได้นะฮะในโซนด้านหน้านี้ก็จอดได้ราวๆสัก ประมาณสักเดี๋ยวนะนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณสักหกเจ็ดคันได้ นะครับข้างหน้าแล้วก็ข้างในอีกสองที่ นะครับผมแล้วแต่สะดวกเนาะแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะฮะที่ขับมาจากเส้นมิตรภาพก็คือเส้นกรุงเทพมาได้เลยฮะ คุณขับตรงมาเลยฮะแล้วก็ พอมาถึงแยกโรงพยาบาล กรุงเทพราชสีมาใช่ไหมตรงข้ามเป็นโตโยต้าไทยเย็นนะครับ เลี้ยวยูเทิร์นเลยฮะแล้วขับอีกประมาณสักสามร้อยเมตรนะฮะเลี้ยวมาจอดที่โชว์รูมตรงนี้ได้เช่นกันนะฮะคุณผู้ชมแต่ถ้าใคร ขับไปถึงโรงแรมแคทเทอรี่นั่นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณเลยโชว์รูมของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> อ่านี่เว้ยนะฮะพอจอดรถเข้าโชว์รูมเสร็จแล้วปุ๊บอ่าบอกกับพี่รปภเสร็จแล้วคุณก็เดินเข้ามาตรงนี้ครับแล้วนี่คือโซน display รถใหม่นะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะฮะ แน่นอนว่า ตอนนี้นะฮะรถที่เอามาโชว์ก็เหลือแค่สองรุ่นหลักแหละนะครับก็คือ Atto ทรี แล้วก็ Seal ส่วนโลมา Dolphin ก็หมดเกลี้ยงแล้วล็อตนำเข้ารอประกอบไทยทีเดียวแล้วกันนะฮะอีกไม่กี่อึดใจรอประมาณสักเดือนกว่า นะฮะแล้วก็ถ้าหาก คุณ สงสัยเกี่ยวกับสเปคตัวรถนะฮะก็แนะนำนี่ฮะหน้าโต๊ะ front ตรงนี้ได้เลยฮะมี พี่น้องทีมขาย นะครับมาให้คำปรึกษาแก่ผู้ชมนะฮะที่ก็มาดูตัวรถก็จริงเนาะ เอานี้เดี๋ยวมาดู สรุปสรรพคุณแล้วกัน นะฮะตัวรถ ที่มาโชว์ก็แน่นอนฮะก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ตัวทีตัวนี้เป็นตัวนำเข้านะครับ ตัวท็อป Extended Range ราคาล้านนิดๆนะครับอันนี้เป็นสีขาว นะสีขาว Frost White นะครับแต่ว่าเมืองนอกเขาจะเรียกเป็น Ski White นะครับผมสรรพคุณต่างๆนานาคือแอดก็พูดไปหลายครั้งหลายหนแล้วนะฮะก็ไปย้อนดูได้ในคลิป เอ่อเรียกเป็น งานมอเตอร์โชว์โคราชต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะแอดสรุปไฮไลท์การเปลี่ยนแปลงไว้หมดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไฮไลท์พาทัวร์ตอนนี้เป็นงานงาน จัดทุกวันเสาร์เนาะ แอดก็พาทัวร์ อีกครั้งหนึ่งแล้วเช่นกันนะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูคุณดู interior นะฮะ อันนี้เป็นรถสีขาวนะคุณผู้ชมภายในก็จะดูเหมือน เอ็ม วาย ปีก่อนๆหน้านี้ใช่ครับซื้อสีขาวคุณได้ภายในโทนนี้เลยก็คือสีน้ำเงินกลมกรมท่าตัดกับสีขาว แบบนี้แต่ว่าถ้าคุณซื้อสีดำไม่ก็สีเทานะคุณจะได้แบบอ่าน้ำเงินกรมท่า กับตัดกับสีดำ ล้วนเลย นะครับแต่ว่าออปชั่นเหมือนกับตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ เนาะ ทุกประการเหมือนกันทุกประการนะนี่ให้คุณดูเบาะหลัง ไว้สักนิดหนึ่งนะฮะ ออปชั่นออปชั่นก็เหมือนกันนะครับขุมพลังก็เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะฮะ วางหน้าขับหน้านะครับสองร้อยสี่ตัว ชาร์จหนึ่งครั้งก็ราวๆสัก สี่ร้อยแปดสิบ กิโล เอ็น ดี ดี ซี นะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นซีลนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้น Dynamic นะครับ ตัวนี้ก็ยังขายเรื่อยๆนะครับ รุ่นเริ่มต้นราคาละตอนนี้หดเหลือล้านหนึ่งนะฮะ แล้วก็ยังคงราคานี้ต่อไปจนกว่าหมดล็อตนำเข้าเนาะนี่ดูล้ออีกทีหนึ่งนะเนี่ยอันนี้ใช้ยาง จี ที นะฮะไซส์สิบแปดมาเลยไลฟ์ก่อนหน้านี้เป็นสีขาวนะฮะอันนี้เป็นสีดำนะครับคือรุ่นล่างก็มีสีตัวทางให้เลือกอยู่สองสีก็คือขาวดำนะฮะมันขาวมันดำกันเลยทีเดียวนะอันนี้เป็นสีดำถ้าเป็นชื่อที่ขายในเมืองนอกก็น่าจะ Aurora Black ถ้าจะไม่ผิดนะส่วนชื่อที่เวอร์ชันขายไทยก็ไม่รู้ละว่าใช้ชื่ออะไรนะฮะนี่นะดูด้านท้ายนิดหนึ่งเนาะส่วนนี้นะเด็กมือเปิดประตูก็เป็นซ่อนรูปนะฮะสมาร์ทที่รอนะถ้าเปิดนี้ที่การแต่อ่ะก็ต้องพึ่งกุญแจเอานะครับแล้วก็อันนี้ Atto ทรี เอฟ วาย ยี่สิบสาม นะครับก็ไม่ต้องพูดสรรพคุณนะเทียบไปแล้วทั้งสองคลิปก่อนหน้านี้ก็ไปย้อนดูได้นะใต้ description แปะไว้เรียบร้อยนะฮะเคยชมไปแล้วอันนี้ได้ยินว่าเหลือไม่กี่คันแล้วนะสีน้ำเงิน Surfing Blue นะชื่อเมืองนอกก็เป็นชื่อนี้เลยนะครับไม่กี่คันแล้วจริงๆสำหรับสีนี้ก็สอยได้รีบสอยเนาะราคาก็ตอนนี้หดเหลือประมาณสักไม่ถึงล้านนะไม่แน่ใจว่าราคาตอนนั้นน่าเจ็ดแสนเจ็ดแสนเก้าหรือแปดแสนเก้าไม่ชัวร์เหมือนกันนะถ้าเท่าที่ไปเช็คมาคร่าวๆนะครับนี่แล้วคุณดูด้านท้ายนะนี่มันมีความต่างนิดนึงนะโลโก้ Build Your Dream เต็มๆตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ เหลือแค่ บี วาย ดี สั้นๆได้กระชับสั้นๆกระชับได้ใจความนะเสาสีก็ด้วยนี่เสาสีตอนนั้นยังเป็นสีเงินนะตอนนี้เป็นสีดำแล้วรวมถึงเสากระจกกระจกหน้าต่างนะฮะนะดีเลียก็สีโทนเดียวกันเลยฮะกับไอ้คันสีขาวเมื่อกี้นี้เลยนะฮะไม่ต้องพูดเนาะมันเหมือนเหมือนกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ซีลตัวท็อป performance ตอนนี้ราคาเหลือประมาณ ราคาเต็มล้านล้านห้าใช่ต่อมาก็ลดเหลือล้านสี่ตอนนี้ไม่รู้ว่าลงลงไปเท่าไหร่นะเอาเป็นว่าก็ไปถามประธานทีมขายในนี้ก็แล้วกันนะฮะ ตัวนี้ก็แอดลองขับตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะไปย้อนดูในคลิปบนหลังขับเนาะ คร่าวๆนะฮะพาขับแบบ first impression นะฮะแล้วตัวนี้เป็นสีขาว นะ สวัสดีครับนะพีบีครับ นี่ นะแล้วก็จะเห็นเรื่องของ การชาร์จอันนี้คือชาร์จ เอ ซี นะฮะผู้ชมเนี่ยสานี่สาธิตให้ดูกันสดๆเลย นะฮะชาร์จ เอ ซี แบบปลั๊กไฟบ้านเนาะซึ่งตัวนี้ก็แถมมาอยู่แล้ว นะครับมีแถมมาอยู่แล้ว สำหรับตัว ปลั๊ก ตัวนี้ คือตัวโชว์รูมเนี่ยเพิ่งเปิดไป เรียกว่าสัปดาห์ เรียกว่าสัปดาห์หนึ่ง เต็มเต็มไหมน่าจะสัปดาห์แล้วมั้ง นะฮะเพราะว่าคือเพิ่งเปิดสดๆร้อนๆแหละคือเนื่องจากเรื่องของเรื่องคือว่า จริงๆอ่ะ dealer BYD ในโคราชเนี่ยเปิดมาสักปีกว่าแล้วนะฮะตั้งแต่ประมาณยี่สิบห้ามีนาสองพันยี่สิบสี่ซึ่งตอนนั้นมันชนกับมอเตอร์โชว์โคราชนี่แหละเลยฉวยโอกาสนี้เปิดตัว dealer เปิดตัวแบรนด์ นะฮะเป็น dealer BYD รายแรกในโคราชนะตรงนั้นเลยแล้วกระแสตอบรับ พี่น้องชาวโคราชก็ ดีนะฮะลูกค้าก็ happy กับรถของเขาแล้ว นะฮะแล้วทีเนี้ยเฮ้ย พอยิ่งนับนานวันไปปุ๊บเนี่ยจำนวนประชากรรถยนต์ BYD ในโคราชเนี่ยเริ่มเยอะขึ้น แล้วเขาเห็น potential ความเป็นไปได้ว่าเฮ้ย ถ้าตั้ง dealer เดียวนะคงบางทีเนี่ยอาจจะอยู่แบบ อยู่แทบจะว่าไม่ไหวก็เลยว่าอ่ะงั้นเรามาเปิดอีกที่หนึ่งเพื่อแบบอำนวยความสะดวกให้กับ พี่น้องในโซนพื้นที่ใกล้เคียงอีกที่ได้ไหมก็เลย เนี่ยฮะเปิดสาขานี้ขึ้นมานะครับผมแล้วตัว เดี๋ยวนะ ทีนี้เนี่ย เราจะไป ดูโซนไหนต่อดีนะฮะคือ อ่ะ อย่างที่บอกนะโซนรอบนอกก็มีเนี่ยโซนลานจอดไปแล้วนะฮะแล้วด้านข้างนี่ฮะ ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะที่เห็นรถ test จอดอยู่นะหลายคนคิดว่ามันคือจุดจอดรถ test จริงๆก็ เป็นเป็นแค่แก้ขัดนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าอันที่จริงเนี่ยนะถ้าเปิดแบบ full scale แบบนี้นะถ้าไอ้ฝั่ง after sale เปิด ตรงนี้ก็จะแทนที่ด้วยไอ้จุดจอดรถสำหรับลูกค้าเอารถไปเช็ค ระยะนะฮะก็จะ มานัดจอดกันตรงนี้แหละ นะฮะผมส่วนรถ test ก็จะย้ายอยู่พื้นที่ข้างๆกันนะครับผมก็รองรับอัดเต็ม max ได้ประมาณสักเก้ารุ่น นะครับอยู่ไกลๆโน้นเลย นะฮะส่วน พื้นที่ ตรง ด้านหลัง นะครับผมนี้ นะ จะเป็นเรื่องของ after sale แล้ว นะครับ แน่นอนฮะจุดนี้ก็แอดจะขออนุญาตเรียกตรงนี้เป็นมุมพักผ่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเพราะ สารภาพเลยนะว่า มามาหลังๆนี่คือว่า ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคือเอาง่ายๆเลยว่าสำหรับอ่า ใครที่เอารถเข้ามาเช็คเช็คระยะนะฮะคุณผู้ชมก็เนี่ยมา มาติดต่อตรงนี้ฮะตรงตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้เลยนะ ที่ที่ซูมอยู่ตรงนี้แหละนะฮะมาติดต่อนี่เสร็จว่าอ่ะเอาเราเอารถมาเช็คระยะกะที่นี่นะอ่ะว่าเรื่องนี้นั่นบอกรายละเอียด ว่ากันไปนะครับพอบอก detail ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ มาพักนั่งอยู่ตรงกองนี้เลยนะฮะมุมพักผ่อนตรงนี้ ได้เลยนะฮะก็คุณสามารถมาจิบกาแฟ ระหว่างรอรถ เอาไปเช็คนู่นนี่นั่นก็ได้หมดนะฮะหรือแม้กระทั่งกรณีบางทีนะฮะ อันนี้เราขออนุญาต พูดพูดแบบตรงๆแล้วกันนะเพราะว่ามันคือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงมาแล้วก็คือบางทีเนี่ยนะเวลาคุณลูกค้ามาดูรถใหม่ปุ๊บเนี่ยนะ เวลานั่งจบปิดดีลกันขายเนี่ยก็ถ้าคุณนั่งโซนข้างนอกแล้วคุณรู้สึกแบบโอ๊ยแสบตาอะไรพวกนี้ก็นะหลบตรงนี้ก็ได้ไม่ว่ากัน นะฮะคุณผู้ชม แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอ ขอหยุดแป๊บหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวมีสาย มีสายเข้ามานะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะจะหาทางยังไงวะเนี่ย เรา จะหาทาง จะไม่ได้แล้วเพราะว่าตำแหน่งมัน มันปุ่มมันใกล้เหลือเกิน นะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่า เหมือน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 ทางนู้นก็จะจะจะรีบรีบจี้กับผมเหลือเกินนะส่วนตัวนี้คือนี่ฮะสินค้าไลฟ์สไตล์นะฮะถ้าบางทีคุณผู้ชมก็มาดูรถแล้วแต่ว่าในใจเราคืออ่ะมี choice แบรนด์อื่นอยู่แล้วแต่ว่าบางทีฮะจิตใจคุณก็ มีความ priority อยู่พอสมควรก็นี่ฮะมา จัดบรรดาสินค้าคอลเลคชันตรงนี้ได้ นะคุณผู้ชมนี่จะมีหลายชิ้นให้เลือกสับเลือกซื้อกันนะฮะบางชิ้นก็ มีในสต็อกพร้อมส่งได้เลยบางชิ้นก็ เรียกว่าอาจจะรอสักนิดหนึ่งนะฮะรอไปพร้อมกับอะไรนี่ฮะหยอดหยอดนะฮะนี่อย่างเช่นนี้นะเสื้อเสื้อโปโลอันนี้แอดมินแล้วตัวหนึ่งนะฮะใส่ในไลฟ์ก่อนหน้านี้เลยนะฮะสีฟ้าแบบดีอ่าค่าตัวก็นี่ฮะประมาณสักหกร้อยห้าสิบสามเนาะ ราคาแบบเป็น friendly เลยนะ หรือถ้า จะซื้อแบบพวกหมวกพวกนี้อันนี้หมวกก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะมีสามสีให้เลือกเนาะไม่ก็หมอนชิ้นใหญ่เลือกจากเต็มๆแล้วนะฮะแบงค์แบงค์ม่วงนะฮะหนึ่งแบงค์ม่วง ห้าร้อยกว่าบาทเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของอ่า color config นะแล้วก็โทนสีภายในซึ่งก็เอาที่มาโชว์ก็จะเป็นช่วงคร่าวๆเนาะแต่ว่าที่จริงมันจะมีอาจจะมีมากกว่านี้แหละนะฮะแต่ว่าก็ อ่ะดูเป็นเป็น guideline สัก อีกอย่างหนึ่งก็ได้เนาะ นะครับ อ่ะ ว่ากันไปนี่ก็พาทัวร์คร่าวๆแล้วกันสำหรับ ตัวโชว์รูม BYD หนึ่งโคราชสาขาใหม่นะครับในเมืองนครราชสีมาเอาไป ใส่ นั่นไปเนาะ นะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะตัว location โชว์รูม BYD หนึ่งโคราชจำง่ายๆเลยจำง่ายๆสำหรับพี่น้องชาวโคราชท่านใดนะที่สนใจนี่จำง่ายๆนะโชว์รูมอยู่เยื้องตรงข้ามกับปากทางเข้า City Link Condo นะครับผมมากันได้ เลยนะฮะก่อนโรงแรมแคนทารีอีกเกือบกิโลกว่าๆนะครับผมเส้นทางแนะนำนะครับผมก็มีอยู่สองสองสายแหละอาจจะขอสรุป มัดกองไว้ให้คือ ถ้าคุณ มาจากตรงแยกอนุสาวรีย์ท้าวท้าวสุรนารีนะฮะคุณก็ต้องขับ ตรงไปยาวๆสักประมาณ อะไรโอ้โหประมาณนึงแหละนะฮะผ่านเดอะมอลล์โคราชแต่ใช่ นะครับแล้วก็ผ่านตรง แยก โรงพยาบาล กรุงเทพราชสีมานะครับขับอีก ผ่านขนส่งอีกนะฮะโลตัส ในเมืองอีกนะฮะแล้วก็ เลี้ยวซ้ายมาจะเจอกันตรงนี้เลยเนาะส่วนใครที่วิ่งบนเส้นมิตรภาพนะฮะหรือว่ามาจากกรุงเทพโดยตรงเนาะขับตรงไปเรื่อยๆนะยาวมาจะถึงแยกโรงพยาบาล กรุงเทพราชสีมานะครับ ยูเทิร์นก็ไปแล้วก็ขับไปอีกสามร้อยเมตร สองสามร้อยเมตรนะฮะเลี้ยวมาเลยนะฮะสรุปตั้งอยู่ทางซ้ายมือนะครับมาได้เหมือนกันสะดวกนะฮะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ เปิด แปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ พอๆกับที่จหอนะฮะ สะดวกที่ไหนมาแวะมาที่นั่นเนาะโอเคเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ มาเร็วไปเร็วไปแบบงงๆด้วยนะครับนี่คือบุก Car Live ประจำคลิปนี้นะขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปนี้นะถ้าชอบไลฟ์นี้ไลค์แชร์ Subscribe ให้กับช่อง Yota Yongburee Channel ครั้งนี้ด้วยนะฮะ เจอใหม่ไลฟ์หน้าเมื่อชาติต้องการว่าจะมีอะไร อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูรถรุ่นไหนหรืองานไหน เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการครับวันนี้ไปแบบงงแล้วติดธุระด่วนสวัสดีครับ